เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่โคราชนะคะ อยู่ที่ Korat Hall นะคะ นี่ค่ะ เซ็นทรัลโคราช พรุ่งนี้มะรืนนี้มะโรนนี้มีงานใหญ่นะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ชื่อว่า E-SAN Fest นะคะ นี่ค่ะ เป็นคู่แข่ง The Face อีกทีนะคะ เป็น E-SAN Fest นะคะ วันนี้ก็เลยมาจัดบูธเตรียมบูธเพราะว่ามีพวกศิลปินดารามาด้วยนะคะ ก็จะมีเหล่าเพื่อนฝูงนะคะ ดารามาเยอะแยะมากมาย งานเขาบอกว่าใหญ่โตโอฬารโหฐานบานตะไทยมาก นี่ค่ะ The Future of E-SAN Soft Power นะคะ แต่งสวยเลยค่ะเนี่ยเป็นควายนะคะ เป็นฟางเป็นฟืน แล้วก็เดี๋ยวจะพาเที่ยวนะคะ ยังไงพรุ่งนี้เจอกันได้นะ เปิดงานตอน สิบเอ็ด โมงนะคะ ใครอยู่โคราชบอกต่อให้ด้วยมาเจอพี่โก้นะคะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า นะคะ E-SAN Fest นี่ อ๋อ สิบเอ็ด โมงครึ่ง การแสดงวัฒนธรรมออกเปิดตัว นี่ไง โอ้มีแฟชั่นโชว์ด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่ในห้างซึ่ง เออต้องบอกว่าในห้างนี่คือเขาปิดแล้วนะคะ แต่เราเนี่ยเป็นบูธสุดท้ายที่มาเลยนะคะ มาบูธสุดท้ายอยู่บูธอะไรเนี่ย ดี สิบ ไหน ดี สิบ มีชื่อไหมอ๋อ ดรโก้ธนิศักดิ์เจอเลยค่ะ มา ดี สิบ อ่ะเดี๋ยวดูว่าเข้างานเข้าไงนะคะ เข้าประตูไปปุ๊บนะคะ เจอพี่โก้นะคะ สุดทางขวามือค่ะ <laughs> นี่เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนี่ เปิดให้ดูนะคะ นี่ค่ะเวลาเข้ามาในงานปุ๊บฮอลล์ใหญ่มาก มีเวทีคอนเสิร์ตด้วยนะคะ นี่อยู่ด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นซุ้มนะคะพวกแบบว่าสินค้าเขาเรียกว่าแบบวัฒนธรรมโอท็อปอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้เป็นแบบโชว์ display เดี๋ยวเปิดไฟแสงสีเสียงก็คงจะอลังการนะคะ ของพี่โก้สุดทางเลี้ยวขวาเจอนะคะ ก็จะแทรกไปเรื่อยๆ พี่โก้อยู่สุดทางนะคะ สุดทางนะคะ คุณขา คิดอะไรไม่ออกสุดทางแล้วก็เลี้ยวขวาไปนะคะ ดาราเขาต้องซ่อนไว้ลึกๆค่ะ เผื่อจะได้คนเดินเข้าไปลึกๆไปหานะคะ แต่ไม่รู้จะมีคนเดินไปหาหรือเปล่า เขามาสุดทางเลี้ยวขวานะคะ แล้วเราก็จะสุดทางแล้วเราก็จะเจอนี่ค่ะรูปปั้นอนุสาวรีย์นี่ค่ะ พี่ปุ๋ยนิทัศน์นะคะ จัดร้านเสร็จหรือยังคะ
เท เทพีเฮลิภาพ
เลิศมากค่ะ แม่ไปไหนอะ
จะไปห้องน้ำ
นี่มีห้องน้ำเหรอที่เนี่ย
มันต้องมีอยู่แล้ว
นี่ สุดทางเนี่ยนึกออกมานี่ ทางสามแพร่งตรงนี้นะคะ เดินเข้าไปเลยค่ะ ทางสามแพร่งนะคะ บูธพี่โก้อยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ต่อถัดไป
ถัดไปต้องไปเดินแล้วล่ะ เดี๋ยวก่อน แล้วมันกลับไปยังไงวะเนี่ย อืม นี่ อ่ะ
เดินตามเดินตามอีสาวชุดดำไป
นี่ค่ะ คุณสแกกรังนะคะ
บุคคลลึกลับ
นี่ค่ะโอ้ยฉันน่ะ ดูมีของกินเต็มไปหมดเลยอ่ะ แล้วมันเป็นแบบวิสาหกิจชุมชนนะแม่
แปรรูปทั้งหลายแหล่
เออพวกโอถงโอท็อปเนี่ย
ชิ้น
เราซื้อของเขาเราไปหักภาษีได้นะแม่
อืม
อืมเนี่ยจริงโอท็อปอะเนี่ย
เพราะว่าแม่น่าจะซื้อเยอะอยู่นะ
มีข้าวแต่นใยแมว
ถ้าเกิดรู้จักตั้งแต่ต้น นี่นะคะ บูธพี่โก้นะคะ เห็นไหมคะ จัดสวยมากเลยค่ะ
Welcome to โคราชค่ะ
ค่ะ นี่คือโคโค
เซ็นทรัลโคราชนี่โครี
โครี่นะคะ นี่ค่ะ มีพริกกรอบนะคะ
โครี in โคราช
มีในตะกร้าเราด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาร้าปะโก้มานะคะ
โครี in โคราชค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีแม่ปุ๋ยนิทัศนะคะ
นี่ค่ะ
ขายน้ำส้มคั้นนะคะ
น้ำส้มเลยค่ะน้ำส้มซุปตา
นี่น้ำส้มสุปตานะคะ แล้วก็บ้านสแกวันนะคะ ขาย
มีกรอบข้าวเม่าธัญพืช
มีกรอบ
มะดันแช่อิ่ม
ค่ะ กลัวไข่กลัวขายดีเหรอคะมาแค่นี้
สั่งได้
ก็มารถมารถคนอื่นเขาเราก็เกรงใจนะคะกลัวจะแบบว่า
กลัว
สั่งได้ออนไลน์ตลอดนะคะ
กลัวกลัวขายดีเหรอคะ ใครอยู่โคราชแวะมาหาได้นะคะ
ไม่ถึง
ตอนนี้เนี่ยพวกเราอ่ะมาจัดบูธ มาน่าจะเป็นแบบสามคนสุดท้ายค่ะ เพราะชาวบ้านเขามาแต่งกันตั้งแต่เย็นแล้ว แต่เราเนี่ยขับรถมาต้องบอกว่า มีประสบการณ์อันโชกโชนมาก เพราะว่าใช้รถไฟฟ้านะคะ แล้วก็ใช้เป็นครั้งแรกในการออกต่างจังหวัดแล้ว โอ้ย
สี
เกี่ยวกับเรื่องเติมรถไฟฟ้านี่คือแบบเดี๋ยวทำเป็นคลิปไว้แล้วนะคะ
เรามีสีเสื้อ เป็นพาสเทล
แบบ
ไม่เข้า
สนุกมากเลยอะค่ะ กว่าจะเติมไฟฟ้าแต่ละจุด
<laughs> เดี๋ยวจะตัดต่อให้ดูนะคะคลิป
มันก็ มันก็ไม่ได้ยากเย็นมากนะคะ แต่
แต่แค่นานมาก
มันมาก
เธอเปลี่ยนถ้าเกิด
แล้วแบบบางจุดเราหลับเลยค่ะ หลับคาที่ชาร์จเลยค่ะ
เนี่ยของดองดองเธอต้องเป็นสีออกเหลืองสีเขียวแบบสะท้อนแสง
แล้วตรงไหนอะคะแม่ แม่จะไปห้องน้ำหรือเปล่าแม่ เดินออกไปสิ
อ่ะ
สะท้อนแสงไง
ไปสิ
ไปสิ
นี่ไงมานี่
ออกทางไหนอะแม่
ไปไหน
แม่เดี๋ยวก่อนนะ
ทางนี้สิ
ปิดไฟยัง
ปิดแล้ว
เราไม่ลืมเลยแล้วเนาะ
บ้านปิดแล้วเธอบ้านปิดแล้ว
เดี๋ยวเช็คก่อน ความจำยิ่งไม่ดีอยู่
บ้านปิดหมดแล้ว
นี่ บูธฉันอยู่ตรงนี้เธอนึกออกมาของฉันนะ
โก้ปิด โก้แม่เปิดสิ
ทางสามแพร่งเลยเธอ นี่ มองไปปุ๊บใครก็ต้องเห็นฉัน ฉันตั้งฉันไว้รอแล้ว อย่าลืมมาหาฉันกันนะ
มีคนดูหรือเปล่า
ใครอยู่โคราชดูเป็นร้อยค่ะ
ถามจริง ถามจริงใครอยู่โคราชหรือเปล่าอ่านข้อความด้วยสิ
สวัสดีค่ะ ยังไงอย่าคืออย่ามาซื้อของร้านปิงปองนะคะ
อุ้ยมาซื้อสิคะ
เนี่ยค่ะ
ถ้าของฉันหมดเธอกลับกรุงเทพไม่ได้นะ
ค่ะ นี่ค่ะ สแกวันค่ะ พี่ปุ๋ยคะฝากร้านหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะพรุ่งนี้เจอกันนะคะจากวันที่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะติด
ปองเร็วมาก
<laughs> ไม่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
มันบิดมือ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์ต่อที่โรงแรมนะคะ
ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้านะคะสามวันเท่านั้นที่เซ็นทรัลโคราชชั้นสี่
ค่ะ
โครี
ค่ะ
happy กันค่ะ
ขอบคุณนะคะ คุณ ปุ๊ใช่ไหม อะไรวะ
แม่มาเอาทุเรียนไปเดี๋ยวนี้
โอ้ตาก็ไม่ค่อยจะดี
อยู่ไหนอะ
สวัสดี
เธอไม่กินเหรอ
แม่อ๋อแม่ปุ๋ยสวยมากค่ะ
เราก็อยู่ห้องเดียวกันไหม
นี่ค่ะ แล้วเรามาลงไงเห็นไหมแล้วก็ขับรถมาจอดตรงนี้ แล้วก็ของลง นี่คือวิถีแบบว่า
แม่ เดี๋ยวลูกทำข้าวหมดนะ
วิถีซี อี โอ มากเลยนะคะ
แต่ตรงนี้เป็นทางเฉพาะคนเอาของลงนะคะแต่ถ้าเกิดแขกมาเนี่ยต้องขึ้นบันไดเลื่อนหรือลิฟต์มานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาที่ชั้นสี่นะคะ
ต้องบอกว่าการออกขายของตามตลาดนัด หรือว่าตามอีเวนต์นี่สนุกมากเลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ไปบ้านฟ้าพี่โก้ได้นะคะ search คำว่าปักโก้ Organize
พอพี่โก้อยู่อะไรคะ บ้านผล ใช่
ปักโก้ Organize นะคะ ก็จะมีแบบบูธอีวงอีเวนต์อยากจะมาออกบูธขายของกับพวกเราก็เชิญเลยนะคะแม่ไปไหน
ใช่ นี่ไง
ห้องน้ำ
กลับไง
รถอยู่ไหน
อยู่ตรงไหน
รถไงไม่ไปกลับโรงแรมเลย
รถอยู่ไหน
กลับโรงแรมเลยเหรอ
ทีเดียว
เออ
กลับโรงแรมเลยสิ
เหรอ คนกำลังเยอะเลย
ใช่
ไม่นี่ไงไม่ใช่เธอเปลี่ยนได้เธอเปลี่ยนฉากไงให้ฉันถือให้แล้วเธอเปลี่ยนฉาก
มัน ห้าง ห้างเขาปิด ห้างเขาปิดแล้ว
เปลี่ยนฉากได้เหรอ
เปลี่ยนฉากได้สินี่ไงเดี๋ยวทำเอฟเฟกต์ให้
เปลี่ยนยังไงล่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนฉากแป๊บนึงนะ
จะดีเหรอ
แป๊บนึงนะเปลี่ยนสิ เดี๋ยวนี้มันของขวัญใช่ไหมเนี่ยเอฟเฟกต์ป่ะ
เปลี่ยนฉากยังไง
เปลี่ยนฉากเปลี่ยนฉากเดี๋ยวก่อนนะเอฟเฟกต์งี้ มาเปลี่ยนฉากข้างหลังเนี่ยไปหาข้างหลังก่อนนะ พื้นหลังนี่
อ่ะ
นี่ไงพื้นหลังไง
พื้นหลังยังไง
มันก็เลือกเอาอะอย่างเงี้ยสมมติใช่ไหม
เอาที่เอาสีเขียวสีเขียว
สมมติสมมตินะสมมติสมมติสมมติ
อ่ะอ่ะ
สมมตินะครับสมมติ
นี่ไง
อ่ะทำไมหน้ากันเป็นอย่างนี้ล่ะ
นี่ไงก็ต้องเป็นอย่างนี้ไปก่อนเพราะว่าไม่งั้น เอ ไอ มันจับเราเห็นมึงขับรถไม่ได้เข้าใจไหม
กูก็อยู่ในน้ำมาสิ
มึงก็หาอันอื่นเอาสิ
อวกาศ
มึงก็
อ๋ออ๋ออยู่ในอากาศเหรอ
<laughs> ก็รถมึงเป็นยานอวกาศมึงบอกเองอะ
อืม
ตายแล้วขอโทษนะคะตอนนี้จะต้องออกไปอยู่อากาศ
มึงก็เลือกสิ อะไรเงี้ยได้ละอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่
แล้วแม่รถเราจะออกไงเนี่ยอ๋อกันเนี่ยนะ
ก็ถอยมาสิ
ถอยไงถอยไงอาจจะพูดไปก่อนแล้วเธอถอยมาก่อน
อ่ะเชิญอยู่ในอวกาศไปก่อนนะคะ
อ่ะปิงปองนะคะอุ้ยมีตามพ่นแสงด้วยหรือเปลี่ยนอะไรให้โก้ดีไหม
เปลี่ยนสิเปลี่ยนฟิลเตอร์เหอะ
เออ <laughs> ทำไมแม่เธออยู่นี้ลูกสิ
ข้ามฟ้าไปดวงจันทร์
เดี๋ยวนะเดี๋ยวทักทุกคนเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ปองเหยียบ
เหยียบอะไรอีกอะ
โลกเรากำลังเตร
ของฉันนั่งหลังให้แม่นั่งหน้าเออฉันนั่งหน้าดีกว่าเพราะว่าของฉันมีของมีของเดี๋ยวนะทุกคนผมจะเปลี่ยนเปลี่ยน
ียม
แม่แม่
เปลี่ยนแอปให้โก้ก่อนนะ
แม่ แม่นั่งได้แต่แม่อย่าเหยียบเหล็กบนพื้นนี่ได้ไหมเหล็กอันนี้มันสำหรับค้ำไอ้เนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวปองขอเปลี่ยน
ทำอะไร
ค้ำไอ้ที่ข้างหลังไงเราเอามาวางไว้ตรงนี้แม่อย่าเหยียบ
พื้นหลังแป๊บหนึ่งนะ
ได้
แม่อย่าเหยียบเหล็กนะเพราะแม่ตัวหนัก
โก้พื้นหลังมันน้อยมากเลยโก้
อะไรนะ
แล้วทำไมไม่เอาออกไปไว้เลยล่ะ
เดี๋ยวนะ
ไม่มันต้องไว้ข้างหลังไง
ก็เอาไว้ข้างหลังเลย
ได้ไหม
แม่จะออก
เออนี่ไงกูพาไปเที่ยวทะเลละ
มันไม่ได้หนักเลย
กูพาทุกคนไปเที่ยวทะเลแม่เอานี้โอเคไหมเป็นเที่ยวทะเลแทน
เนี่ยมันแค่นี้เอง มันจะหนักอะไรหนักหนาเลย
ได้ไหมทุกคน
อ่ะ
ทุกคนอย่าเพิ่งออกไปไหนนะ
เรากำลัง
เดี๋ยวจะพาไปไลฟ์ต่อที่โรงแรมหรือว่าออกไปก่อนไหมโก้เดี๋ยวค่อยเข้าใหม่ไหม
อะไรนะ
ออกไปก่อนแล้วค่อยเข้าใหม่ไหม
อ้าวทำไมปองเหลือแค่นี้ล่ะ
โก้ก็เปลี่ยน
สวัสดีค่ะทุกคนขอโทษด้วยนะคะเพื่อนย่างไปเลยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไลฟ์ใหม่ละกันนะคะ
เออไลฟ์ใหม่
อย่าลืมมานะคะเซ็นทรัลโคราช ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ